มันสั่งสมไม่เท่ากัน ทรัพย์ภายนอกมันเกิดจากขยันหมั่นเพียรบุญเก่า อันนี้ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายในเกิดจากความเพียรใหม่ กับกุศลเก่าที่เป็นทุนเดิม และกำลังสนับสนุนจากบุญเก่า และศรัทธาใหม่ มันสองอย่างผสมกันทรัพย์จึงเกิดอริยทรัพย์จึงเกิด ทรัพย์ภายนอกมันก็เกิดจากความขยันหมั่นเพียรประหยัดมัธยัสถ์จากมรดกมูลของมารดาบิดา จากบุญเก่าที่สั่งสมไว้ดีแล้วจากทานศีลภาวนาอันเก่าได้ยินได้ฟังอันเก่า ทรัพย์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาจากของเก่า กุศลเก่าบุญเก่าขยันเก่ามีเก่าเก่า นี่คือทรัพย์แล้วก็เก็บไว้เก่าเก่า แล้วก็ทรัพย์ของโลก ก็เก็บไว้ด้วยความขยันหมั่นเพียรแต่คนเข้าใจว่าทรัพย์อันนั้นมันเป็นของแท้ แต่สำหรับในแง่ของพระศาสนาพระองค์ว่านั่นคือทรัพย์ในโลกนี้ ทรัพย์ในโลกนี้ก็มีเงิน ทองข้าวของบ้านรถลูกเมีย หลาน เพชรทอง อันนี้เป็นทรัพย์ในโลกนี้ ทรัพย์คู่แผ่นดิน ทรัพย์คู่แผ่นดินมนุษย์ถ้าจะหาสักเท่าไหร่ก็ต้องทิ้งหมดแม้แต่พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่9ท่านมีทรัพย์มากที่สุดพระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดินประเทศไทย ของดีทั้งหมดในเมืองไทยท่านมีหมด มงกุฎประดับเพชรคทาอันวิจิตร รองเท้าประดับเพชรต้องทิ้งหมดเลย เมื่อท่าน สิ้นลมเผาทิ้งหมดแม้แต่ร่างกายอันเป็นทรัพย์อันประเสริฐคือร่างกายท่านก็ต้องเผาทิ้ง แล้วพระราชวังมณเฑียรบาล ปราสาท ที่นั่งมหาจักรี ที่ยิ่งใหญ่พระตำหนัก ที่เขาทำไว้ณที่ต่างๆในอุทยานต่างๆในที่ทำไว้ต่างๆทักษิณราชนิเวศและทางเหนือภูพิงราชนิเวศภูพานราชนิเวศหมด ร้างหมด นั่นคือของทิ้งในโลก ท่านมีแผ่นดินพระสงฆ์นิกรนับถือท่านทิ้งหมดนี่คือทรัพย์ที่จะต้องทิ้ง ทรัพย์เหล่านี้เป็นของยืมมาใช้แล้วก็ต้องวางให้โลกคืน เป็นของคู่โลกหามาเพื่อคู่โลกแต่คนเข้าใจว่ามันเป็นของแท้ ของติดตัวตามตนไปนอกโลกมันไปนอกโลกไม่ได้ คนก็เลยเน้นหาแต่ของในโลกนี้ แล้วก็ผูกพันไว้ในโลกนี้ แล้วทิ้งไว้ในโลกนี้ ดินที่ไร่ที่นาที่เลือกที่สวนอ่ะมันก็เป็นของเก่าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาหาและคนที่เขาตายแล้วเขาขายให้ ถ้าเขาไม่ตายก็ยังไม่ได้ เพราะเขาตายหรือเขาขายให้ก็ได้ นั่นคือของในโลกนี้ แม้แต่ซากก็เหมือนกันซากปลาที่ตายแล้วซากหมูที่ตายแล้วซากไก่ที่ตายแล้วซากเป็ดที่ตายแล้วซากกุ้งหอยปูเขียดกบ ข้าวที่มันตายแล้ว ผักที่มันตายแล้ว ที่เราต้มเราแกงเนี่ย เป็นซากเท่านั้นเป็นของที่ต้องกินแล้วทิ้งไว้ในโลกหมดขี้ทิ้งไว้ในโลกหมด ขี้ดินทิ้งไว้ในโลกหมดเป็นขี้ดินทั้งหมดทิ้งไว้ในโลกหมด ทองเป็นขี้ดินต้องทิ้งไว้ในโลกเงินต้องเป็นขี้ดินทิ้งไว้ในโลก ทรัพย์ต้องทิ้งไว้ในโลกหมดเลยอันนี้เป็น ทรัพย์คู่โลก บางคนก็เอามาแปลงเขามาแปลงไง เอามาแปลงเป็นบุญเอามาแปลงเป็นกุศลเอามาแปลงเป็นฉลาดเอามาแปลงเป็นบารมีธรรม เอามาแปลงให้ทานเอามาแปลงสงเคราะห์เอามาแปลงเมตตาเอามาแปลงบูชา เขาแปลงเป็นเหมือนแปลงพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เขามีหม้อแปลงแปลงเป็นเครื่องเสียง แปลงเป็นแอร์แปลงเป็นพัดลมแปลงเป็นไฟฟ้าแสงสว่างแปลงเป็นหุงต้ม อันนี้เขาแปลงทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ แปลงทรัพย์หยาบๆซึ่งเป็นของแผ่นดินเนี่ยให้เป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่อยู่ภายในอริยทรัพย์ภายในก็คือ ศีลทนังศรัทธาทนังวิริยะทนังสติสมาธิจาคะทนังปัญญาทนัง อันนี้คือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในอย่างจาคะทนังการสละ การให้ นำออกแต่ว่าใจเป็นผู้ได้ มันได้ให้ ใจที่หัดเสียสละบ่อยๆมันจะสละอารมณ์อารมณ์ตระหนี่อารมณ์เหนียวแน่นอารมณ์หวงแหนอารมณ์ยึดถืออารมณ์มีอย่างราคะแรงๆเขาก็สละ โลภะแรงๆก็สละ ตัณหาแรงๆก็สละ โมหะแรงๆก็สละถ้าไม่สละนี่มันไม่มีทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในมันต้องอาศัยวิริยะพลังเพียรเพื่อจะละ เพียรเพื่อจะตัด เพียรจะไม่ถือตัว เพียรเพื่อจะนำออกเพียรทางร่างกายออกเพียรทางด้านจิตใจออกทางวาจาออกทางทรัพย์ออกอันนั้นเป็นทรัพย์ภายใน เมื่อคนทำแล้วก็มันจารึกไว้นี่จดไว้นี่ จดไว้ที่แผ่นทองคำเราได้ทำดี เราได้ให้ทานเราได้ฟังธรรมะ เรามีศีล เรามีความอดทนเรามีหิริโอตตัปปะ เรามีความเพียรที่จะเพียรเพ่งได้สดับ อันนี้คือเพียร เพียรรู้แจ้งเพียรเห็นจริงเพียรรักษาจิตใจเพียรรักษาทรัพย์รักษาตัวเองรักษาไม่ให้ เลวร้ายไม่ให้ชั่วร้าย และอดทน ทนข่มความอยาก เราไม่คันร้อนร่านวิ่งตาม ตัณหาที่ความอยากในใจเรา เราไม่วิ่งตามตะลอนตะลอนตะลอนตะระตะรุน เมียเดียวผัวเดียวอย่างนี้ก็มันก็ควบคุมได้อยู่ในเขตถ้าไม่ยินดีผัวเดียวก็วิ่งตะระตะรุนรอบบ้านระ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  วิ่งระระระเหมือนหมาที่มันติดสัตว์นะวิ่งเยี่ยว หยอดไปทั่วบ้านเลยเยี่ยวหยอดตรงนั้นหยอดตรงนี้หยอดตรงนั้นวิ่งระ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  คราวนี้คนก็ไม่เชื่อถือแล้ว นั่นคือศีลวิบัติไม่ใช่มีศีลทนัง ถ้าศีลทนังคนมีศีลนี้ มันมีความมั่นคง อายบาปกลัวบาปควบคุมตัวเองได้อดทนได้ อายใจกลัวชั่ว ทำดี มีหิริทนังโอตปะทนังที่อายเนี่ย อายที่จะทำเลวๆกลัวที่ความเลวมันจะมาสะท้อนให้เราเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยเป็นโทษเป็นทุกข์ กลัวบาป อายบาป คนที่อายบาปกลัวบาปเขาเรียกหิริทนัง อายบาป โอตปะทนังกลัวบาปที่จะเกิดขึ้น ถ้าทำบาปทำกรรมแล้ว อายุสั้นทำบาปทำกรรมแล้วยากจนทำบาปทำกรรมแล้วโง่เขลาบาปัญญาทำบาปทำกรรมแล้วพิกงพิการ นี่บาปเท่านั้น ก็กลัว กลัวบาปนั้นจะตกนรกหมกไหมจะเกิดมาทุกข์ยากมุ่นไหมหมองมัวต้องสะสมความดีไว้เป็นทุนสำรองแห่งชีวิต มีศีลทนังจาคะทนังมา วิริยะทนังความเพียรเกิด ปัญญาทนังมีปัญญารู้ว่าอันไหนทรัพย์ในโลกนี้อันไหนทรัพย์ในโลกหน้า อันไหนติดตัวตามตน ทรัพย์ที่ประเสริฐคือทรัพย์ภายใน ลูกเมียเป็นทรัพย์ภายนอกในโลกนี้เอาไปโลกหน้าไม่ได้ บ้านเรือนเป็นทรัพย์ในโลกนี้เอาไปโลกหน้าไม่ได้เงินทองทรัพย์ในโลกนี้เอาไปโลกหน้าไม่ได้ไร่นาเป็นทรัพย์ในโลกนี้เอาไปโลกหน้าไม่ได้ อย่างพ่อตาตานันนี่เอานาไปไม่ได้แม่ยายตานันนี่เอาสวนไปไม่ได้เอากระเชอ แม่ยายเมียเอากระเชอไปได้ไหมกระเชอหาบอะไรหาบหมากไปขายเอาไปได้ไหม ไม่ได้ ต้องทิ้งไว้หมดเลย ได้แต่บุญกับบาปเป็นเพื่อนสองพยาดวงก็เอานาทะสางไปไม่ได้เอานาทุ่งไอ้หมากไปไม่ได้เอานาทุ่งจากไปก็ไม่ได้ทิ้งหมด ลูกหลานก็มาถือต่อ หาบตะกร้ากระเชอกระบุงต้องวางไว้หมด แต่เลี้ยวเนี่ยต้องทิ้งนาตรงนี้ไว้ ตรงนี้เห็นไหมไอ้พกเห็นไหม ทิ้งไปเป็นดิน อยู่คู่ดินนี่คือของโลก คราวนี้คนเราก็มีบาปกับบุญเป็นเครื่องติดตัวตามตนไป ทรัพย์ภายในคือปัญญาทนังหิริทนังโอตปะทนังวิริยะทนัง จาคะทนังศีลทนัง อันนี้คือธนาคารธนาสารสมบัติภายใน คนมีก็ภูมิใจอิ่มใจเดินทางเขาก็มีเตรียมแล้ว เตรียมพร้อมมีทรัพย์เตรียมพร้อมไปก็มีทุนไป มีทุนไปซื้อบ้านได้เลย มีทุนไปทำมาค้าขายได้เลยมีทุนซื้ออยู่ซื้อกินได้เลยแต่ถ้าคนไม่มีเงินไปเดินทาง จะไปไหนไม่มีเงินไปจะไปทำอะไร รถก็ไม่มีไป เงินก็ไม่มีไปทองก็ไม่มีไปอาหารก็ไม่เตรียมไป ไปก็จนตายเป็นเปรต มนุษย์ เตรียมตัวแล้วเดินทางแล้ว แต่มนุษย์ในโลกนี้ส่วนมากจะเตรียมแต่ปัจจุบัน หาแต่เก็บไว้ถมแผ่นดิน หาเงินถมแผ่นดิน หาดินถมแผ่นดิน หาที่ถมแผ่นดินตะปักเอาไปได้ไหมไอ้ละ ไอ้ปั๊มอะลานปั๊มไปได้ไหม กระดูกตะปักยังไว้ไม่ได้ ได้แต่บุญกับบาปไป ทิ้งหมด กระดูกเอาเนี้ย เมียก็ยังเอาไว้ไม่ได้ยายพายังไม่ไปด้วย ลูกก็ไม่ไปด้วยลูกก็ยังมาหลงแบบพ่ออีก หลง เอาอยู่นั่นหาอยู่นั่นตายคาอยู่นั่นแหละแบบพ่อมันนั่นแหละแบบเตียมันนั่นแหละแบบแม่นั่นยายหน่วยเอาไปได้ไหม สี่แยกไม่อยู่เอาต่อย ตะบูเอาไปได้ไหม ตะแปะไปได้ไหม นั่นคือของทิ้งไปในโลกทั้งหมด คนไม่รู้ก็เข้าใจว่ามันแค่ของเองแค่ของเองทั้งนั้นที่ของต้องทิ้ง มีสิ่งเดียวที่จะติดตัวเข้าไปคือ บุญกับบาปที่เขาทำ มันจะจดไว้เลยจำไว้เลย จารึกเป็นแผ่นทองคำไว้ถ้าดี ถ้าชั่วก็เป็นหนังหมาคลี่ออกมาดู เลวอย่างนั้นชั่วอย่างนั้นเลวอย่างนั้นชั่วอย่างนั้นเลวนั้นมันจดเอาไว้เต็ม ตัวนั้นคือทุนของเขาที่จะไปเกิดอีก ทุนบุญทุนบาปคนมีไม่เท่ามาเกิดก็ไม่เท่ากันมีอยู่ก็ไม่เท่ากันแม้แต่ฮิริโอตปะยังไม่เท่า ควบคุมตัวเองก็ไม่เท่ากัน คุมความอยากเนี่ยบางคนก็คุมได้ดีบางคนคุมไม่ได้ก็ตะระตะรุน แก่ๆเฒ่าๆเสียมัดเสียหน่อเสียแนวมัด บางคนนี่ เอามัดเอาผัวไม่รู้กี่คนเอาเมียไม่รู้กี่คนโกงไม่รู้กี่โกง ขาไม่รู้กี่ขาขาสัตว์ขาคนขาตา ก็มันคุมตัวเองไม่ได้ สัญชาตญาณของอยากมันทำไป แต่ถ้าเราไม่ถูกความอยากเราถูกควบคุมด้วยปัญญาฮิริโอตปะแล้วนี่เป็นทรัพย์อันประเสริฐคนมีทรัพย์อันประเสริฐนี้จากโลกนี้ไป ก็มีทรัพย์เดินทางอยู่ในโลกก็มีทรัพย์ คือทรัพย์สำหรับใช้จ่ายใช้สอย เขาประสบความสุขเพราะมีทรัพย์สองประการดังนี้เลยยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิปัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภาลัง